นาฬิกาใหม่จาก Infinix ครับ ราคาไม่แพงกับ Infinix XWATCH H4 นะครับ แค่ 600 บวกลบบาทนะครับ ก็เป็นนาฬิกาที่เน้นการใช้งานทั่วไปนะครับ หน้าจอใหญ่รองรับภาษาไทย IP68 สายว่ายน้ำได้เปลี่ยน Watch Face ได้เหมือนกันนะ ตัวนี้ยังรับประกันศูนย์ไทย 1 ปีด้วยนะครับ ก็คือเสียเคลมตัวใหม่ได้เลยนะ ใครสนใจสามารถกดผ่าน YouTube Shopping มุมซ้ายล่างของคลิปได้เลยนะครับ ในกล่องมีอะไรบ้างนะ มีคู่มือการใช้งานครับ กับสายชาร์จ ซึ่งเป็นสายชาร์จแบบ magnetic นะครับ การใช้งานก็สามารถแปะชาร์จได้เลยนะครับ ส่วน USB ก็เสียบกับ power bank หรือเสียบกับ USB คอมได้เลย ตัวจริงก็ถือว่าดูดีนะครับ กับราคา 500-600 บาทนะครับ body เป็นโพลีคาร์บอเนตทั้งหมดนะครับ น้ำหนักเบานะ และสามารถเปลี่ยนสายได้ด้วย ซึ่งตัวสายเป็นแบบ TPU น้ำหนักเบานะครับ ก็สวมใส่สบายดีนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ ซึ่งน่าจะเป็นสายแบบปกตินี่แหละ นอกจากหน้าจอขนาดใหญ่ด้านล่างยังเป็นเซ็นเซอร์สำหรับวัดค่าทางสุขภาพต่างๆนะครับ มี built-in ไมค์และลำโพงในตัว ดังนั้นเนี่ยสามารถโทรคุยได้นะครับ ผ่านบลูทูธ 5.3 นะ คือรองรับเฉพาะโทรปกตินะครับ Line และ Messenger อะไรอย่างเงี้ยจะไม่รองรับนะครับ ในการเชื่อมต่อก็ทำผ่าน My Health ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันรองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ซึ่ง Transition ดูแล้วคงใช้ทั้งเครือนะครับ ในเรื่องของ Watch Face ก็สามารถเปลี่ยนได้ตามความต้องการนะ คือมีเยอะมากนะครับ จะเป็นกราฟิกธรรมดา เป็นตัวเลข เป็นตัวอักษรนะครับ เป็นบอกข้อมูลต่างๆเนาะ สามารถ add QR code เข้าไปนะ เป็นพวก QR ธนาคาร QR สแกน อะไรอย่างนี้ เขาจะมีเมนู add เข้าไปนะครับ น่าสนใจอยู่ แล้วก็มีการตั้งค่า notification ตามปกตินะครับ อันนี้ก็ลองเข้าไปตั้งค่าได้ ซึ่งแต่ละแบรนด์ก็จะไม่เหมือนกันนะ ในเรื่องของการใช้งานอื่นก็จะมีพวกวัดค่า HR นะครับ ซึ่งสามารถวัดแบบ auto ได้ แต่พวก SpO2 อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้รองรับแบบ auto นะครับ แต่มีเมนูให้ใช้งานนะ โดยรวมก็ใช้งานบน Smart Watch เนี่ยไม่ยากครับ เพราะหน้าจอขนาดใหญ่รองรับ Gesture แล้วก็ทำงานถือว่าโอเคนะสำหรับนาฬิการาคาประมาณนี้นะครับ ก็มีพวก widget รองรับภาษาไทยแจ้งเตือนต่างๆ หรือเมนูภาษาไทยก็รองรับเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเรื่องของแอปที่ติดมากับตัวนะครับ อย่างเครื่องคิดเลขเป็นอะไรอย่างนี้ก็มีให้ใช้งานนะครับ ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยใช้ได้เลยมี relax มีอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีเมนูออกกำลังกาย ซึ่งมีไม่ได้เยอะหรอกครับ เพราะตัวนี้เขาก็แบบใช้งานแบบพื้นฐานนะ ไม่มี GPS ในตัว รองรับ IP68 สามารถใส่ว่ายน้ำได้นะครับ โอเค ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับนาฬิการาคา 500 กว่าบาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่สนใจก็เหมาะกับซื้อมาใส่ใช้งานทั่วไปนะครับ ซื้อให้เด็กใส่ก็ได้ ซื้อให้ผู้สูงวัยใส่ก็โอเคนะครับ ในราคา 600 บวกลบ ผมว่าอ่ะมันก็คือราคาประมาณนี้แหละนะครับ สนใจสามารถเข้าไปกดใน Official Store ได้เลยนะครับ หรือกด YouTube Shopping มุมซ้ายล่างของคลิปได้เลย เก็บโค้ดส่วนลดได้ปกติครับ